สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องปิ่นมุกวันนี้ น้องปิ่นมุกจะพา มาดู กุ้งค่ะ
สวัสดีครับจากช่องฟรีเกษตรครับ เกษตรแบบบ้านๆ ตัวนี้มาแนะนำตัว น้องเป็นมุกผู้ช่วย
ไม่ได้ช่วยนะเจ๊
เป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะครับแต่นี่เด็ก ติดสอยห้อยตามมากับพ่อเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ เป็นเรื่อง เกมอะไรของเด็กนะครับตอนนี้เราจะพากันมาดูบ่อกุ้งนะครับ อัปเดตสักหน่อยครับ เพราะว่าหลังจากเราไม่มีแบตเราหมด มันไม่เก็บไฟนะครับ ทีนี้เรา ได้หม้อแบตมาใหม่แล้วนะครับหนึ่งหม้อ 12 โวลต์เราก็เลยทำ ระบบน้ำวนขึ้นมาอีก ในน้องปินมุกขยับเนี่ย เราทำระบบน้ำวนมาอีก เพิ่มขึ้นมาอีกถังหนึ่งครับนี่ครับตัวนี้ ก็ทำแบบง่ายๆครับนี่ครับตัวนี้เราก็เปลี่ยนผ้าเปลี่ยน ใส่หินใส่ถ่านใส่ทรายครับข้างใน แล้วก็ใส่ผ้าใยแก้ว ตัวนี้น้ำจะขึ้นมาจากข้างล่าง ขึ้นมาตัวนี้ต่อแบบตรงเลยครับนี่ สาย เข้าทางนี้แล้วก็ ออกนี่เลยครับ
ก็ให้มันดูกล้องหน่อย
มีไก่ด้วยไก่ก็อยากเข้ากล้องเหรอ ไก่ชื่ออะไร
กุหลาบ
น้องกุหลาบ มันอยู่แต่กับคนไก่ตัวนี้ เดี๋ยวขยับหน่อยพ่อดู นี่ครับบ่อนี้ กุ้งเราอยู่ข้างในนี่มัน ก็เยอะมากอยู่นะครับแต่มัน ไม่ไข่สักทีนี่ครับเกาะตามนี่ครับ ตัวกุ้งครับนี่ มันไม่ไข่ว่ามันไม่มีระบบน้ำวนนะครับ นี่ครับดู ตรงนู้นก็เยอะครับ ในพื้นผ้าใบนี้มีแต่กุ้งทั้งนั้นนะครับ แต่ยังไม่ไข่สักตัว เพราะว่ามันไม่มีระบบน้ำวน ทีนี้เราก็จะทำระบบน้ำวนให้ทุกวัน จะได้ไข่ ส่วนตัวนี้ก็ บ่อนี้ก็ หัวเขียวครับ แต่ยังไม่ลงท้องเลยข้างล่างเลยนะครับยังอยู่บนหัวอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูตัว ไปไหนแล้ว มองไม่ค่อยเห็นนะครับ ว่าตัวนี้เราแยกออกมาที่มัน หัวเขียวนะครับเราแยกออกมาจากบ่อนู้นเหมือนกันครับ นี่ครับตัวหนึ่ง เห็นไหมครับ นี่ครับอยู่นี่ นี่ครับ นี่ ตัวนี้ วิ่งไปนี่ละ นี่ครับตัวนี้ หัวเขียวมันจะมี น้อยนะครับ ประมาณ 20 ตัว ที่เราคัดออกมาจากบ่อนู้น เพราะว่าน้ำมันเริ่มมองไม่เห็นก็เลย คัดได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำน้ำวนให้ แล้วเราก็มันจะมาดูอีกทีว่าหลังจากที่เราให้น้ำวนแล้ว กุ้งมันจะไข่เพิ่มไหมครับ กุ้งมันจะหัวเขียวเยอะหรือเปล่า เราลองมาดูอีกทีนะครับ
สวัสดีค่ะ
การอัปเดต บ่อกุ้งระบบน้ำวนนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ